เอาโอ้โหรถหายเลยอาครับรถทัวร์มา ฝนตกฝนตก จอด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 เลยจอดข้างทางเลยข้างทางจอดเลยจอดเลยเอา โอ้ยรถหน้ามันเอาเรื่องมันจะลอกกูไหมเนี่ยจับกูได้ปะเนี่ยตายแล้ว
เขารู้จักเราไหมเนี่ยพี่
มาเอาละเจออีกแล้วท้ายเลยอ่ะมา อีกอย่างนึงคราวนี้บอกแล้วนะว่าเดี๋ยว นอกจาก500มีน้ำมันเครื่องให้ด้วยบอกแล้วติดไว้ทุกวันนี่ของจริงของจริงเอาละเดี๋ยวรู้เรื่องครับ ลงมาลงมาลงมาโอ้โห สวัสดีครับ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 นี่ไทย Layr ไปไหนมาเนี่ย
จะไปปทุมครับ
ไปดูเดี๋ยวก่อนนะนี่ไทย Layr นี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมายัง เพิ่งถ่ายไปเลยเหรอไหนบอกเพื่อนทางบ้านนี่เป็นยังไงบ้างน้ำมันเครื่อง Layr ใช้แล้วเป็นไง
ลื่นดีครับหอมดีครับ
ไอ้ยานี่ของจริงตัวจริงครับพี่ชื่ออะไรครับ
โอ้ครับ
โอ้ครับรู้ไหมว่าไทย Layr ถ้าติดแล้วได้ตังค์ไป500 บาท เอ้าไม่รู้เหรอเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แค่น้ำมันอย่างเดียวพี่ให้500 บาทพร้อมด้วย น้ำมันอีกหนึ่งชุดแบ่งปันกันไปถือว่าโชคดีคืนกำไรลูกค้าอ่ะรับเลยครับ ของจริงนะครับของจริงนะครับโอ้เฟี้ยวเลยอย่างนี้เรียบร้อยกับแก้มสบายแล้วเอา Layr ด้วยฝากด้วยนะ ฝากด้วยใช้ดีบอกต่อขอบคุณครับขอบคุณครับ ของจริง